อันนี้ฮะ มีพญานาคนะครับเห็นไหมพญานาคเห็นไหมย้อนแสงไปหน่อย
ไม่เป็นไร ใส่ถุงเท้าอยู่
เราจะเข้าถ้ำพญานาคนะครับท่านผู้ชม นะฮะ เย็บ
ใช่
โอ้เย็นดีครับท่านผู้ชมครับ เป็นหินนะเห็นไหมฮะเห็น ทางเข้าไปมันดีๆไหม อ้าวตันแล้วเหรอ นี่ ทางนี้
อ้าวไม่รู้
ฮะ
เขาชี้ว่าเป็น
อันนี้มาไหว้พระ
โอเค
อันนี้ไหว้
ไม่น่าว่าเข้าไปแล้วมัน
ฮะอ๋อ เราต้องเข้าทางนี้ฮะทางเข้าถ้ำครับ
แล้วเข้าทางนี้มันจะอันนี้เราไหว้พระ
อันนี้ไหว้พระ ในถุงเท้าหลุด
เข้าไปแล้วมันจะเย็น
ฮ่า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 อะไรฮะ
ถุงเท้ามันหลุดส้น มีเข้านี้
ในทางเข้าต้องเข้าทางนี้ครับไปกี้เข้าผิด
อ๋อเข้าผิดที่ เข้าผิดที่
ไม่เข้าผิดที่ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า เอกทางเข้าถ้ำอยู่ตรงนี้ครับทางเข้าถ้ำ ที่ครับถ้ำพญานาคครับผมตื่นเต้นครับถ้ำพญานาคครับ ครับ โอ้ นี่เขาข้างเตี้ยนะครับท่านผู้ชม โอเค อ๋อแย่สวยครับท่านผู้ชมครับ นี่ถ้ำพญานาคครับท่านผู้ชม โอ้ตกแต่งข้างบนสวยครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเนี่ย
เพราะว่าเขาปูไว้
จะแม่มาดูตรงนี้สวยด้วย
โอ้สวย
ฮะฮะ
สวยไหมสวย
สวยสวยก็ทำดี
สนใจไม่ได้
ฮะ โอ้สวยมากครับท่านผู้ชม
สวยดีนะทำดี
นี่ฮะท่านผู้ชมครับสวยมากครับ โอ้สวยครับท่านผู้ชมโอ้สวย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  คือคณะ ที่เรามาเที่ยวนะครับนะฮะสวยมาก เหล็กไหลนาคราชครับเหล็กไหลนาคราชนะฮะเนี่ย เหล็กไหลนาคราชนะครับ กาลนาคราชนะฮะกาลนาคราช
ออกก่อน
ครับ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  วันนี้เป็นลูกแก้วแก้วพญานาค
อืม
โอ้สวยครับแก้วพญานาคทำสวยครับท่านผู้ชม นี่หัวพญานาคแล้วนะฮะ โอ้สวยครับเป็นถ้ำที่สวยมากๆครับท่านผู้ชม
เยอะสารพัดนึกไง
เขาทำดี
ทำดีท่านทำดีครับเนี่ย
ฐานเอาเลย
ดีมากโอ้สวยสวยครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชม เอาละ โอ้สวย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 ครับท่านผู้ชมครับ เป็นถ้ำพญานาคที่สวยมากครับ สวยครับ ผมประทับใจนะส่วนตัวผมประทับใจมากเลย ฮะ
อ้าวทำลึกกันเนาะ
ครับลึกครับเนี่ยครับ
มันอ้อมไงมันอ้อม
ตำนานพื้นบ้านถ้ำพญานาคนะครับตำนานพื้นบ้านนะฮะก็ถ่าย
ความลึก แรกว่าทำไม่ลึก
มา จะออกไปนั้นฮะ เสียดายนะสวยมากเลยมีความสุขนะฮะ
จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
เป็นถ้ำที่สวยมากๆครับ แล้วนี่มี ทำถ้ำออกมาสวยมากๆเลยเนี่ยนะฮะเห็นเป็นประดับประดับนะครับ
จ่ายค่าน้ำค่าไฟให้เขาก่อน
ครับผม
ช่วยค่าน้ำค่าไฟให้เขา
ครับ ออกมาแล้วนะครับนะฮะ ท่านผู้ชม ว้า